โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมการขุดสตับกับรถแมคโครหน้าสามสิบห้ายาวสี่เมตรห้าครับน้ำหนักอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบโลถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆนะเดี๋ยวเราพามาชมกันว่าอ่าแมคโคร เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบจะขุดอ่าสตับอ่าสี่เมตรห้าได้ไหมเดี๋ยวเราพามาชมกัน นี่นี่ครับบนแล้วก็ได้ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ตั้งบนทำทำมันลื่นตั้งข้างบนเลย ตั้งบนหลุมเลยตั้งข้างบนนู้นเลย พาเนี่ย ไม่เป็นไรไหลไปโน่นได้อย่าให้มันมานี่ด้วยกัน โอ้เร็วดีเว้ย เอ เอส เค ร้อยสี่สิบ โอ้เอ้ย เบี้ยวมาแล้วเบอร์นู้ครบมาแล้วเบอร์นู้ เอ้ยดอกจอหรือว่างูนี่ ครบ ครบครบหมดแล้ว เอาแต่งตัวแต่งตัวก่อนดูให้ได้ที่ก่อนแต่งตัวก่อน ติดตัว ติดหัวไหมติดหัวไหมถ้าไม่แต่ว่าติดหัวไปนกก่อนก็ได้ติดหัวไหมพ้นไหมหัวพ้นใช่ปะพ้นกายปะ พ้นใช่ปะ โอ้ร้อยเว้ย เฮ้ยอะไรวะ
รากไม้นะ รากไม้
โอ้ยมอเตอร์แรง มอเตอร์มันแรงดีเว้ย
ไม่นั่นเลยไม่ดึงเลย
โอ้ เบี้ยวไหมนั่นเบี้ยวไหมนั่น
ตรงอยู่ตรงอยู่ ดอกมันกดเลยเบี้ยว
ดู เออดูเหมือนเบี้ยวเลย
ดอกมันกด
เอาวันนี้เหรอ วันนี้เอาไม่อยู่วันนี้วันนี้เอาไม่อยู่เพราะว่าจะปักเสาไปกี่วันนี้แล้วก็เลยต้องขอมาสองคันเลย เออของผมเรียบร้อยแล้ว standby เพราะว่าเจาะมาแล้ว หลุมนี้มันลงไม่ได้ระยะอ่าลงมาจากนี่คือมันไกลเกิน ผมก็เลยตะแคงรถไม่ไหวก็เลยอ่าไหนๆก็เราเช่ามาแล้วก็จัดไปเลย เอาเอาแมคโครมาเลยเอาให้คุ้มไปเลย
เลยมาก็ไปเลยเอออะไรเอา
อ่านั่นแหละ นี่ยังไม่เป็นหลุมเลยนี่
อ่ะไม่จะเป็นหลุมดี
ยังไม่เห็นเว้ย
ดินมันมันมาจากไหนไม่รู้ ไม่เป็นหลุมดี
ตรงนี้มันเป็นบ่อกุ้งเลย
แล้วมันสะบัดยังไงสะบัดได้
นั่นน่ะ
นะ
แต่ว่ามันสะบัดสะบัดช้านะ
อ๋อมันมันอาศัยที่ว่ากดลงดินใช่ไหม
เอ๊ะ อ่า
ไม่ไป วัดไม่แรก
บัดไปเร่งมันมันไปมาเร่งเนี่ยมันใจโพร่งละไงนี่
น่าจะเอาจอบช่วยสักนิดนะ
ฮะ
น่าจะเอาจอบช่วยมันสักนิดนะ
ไม่เลยก็
โอ้แน่นอนจริงไอ้ฟันมันดู
เออ
โอ้วะ
ดูก่อนมันนิดเดียวไม่เหมือนของเราที่ไหนไหม
เออนิดเดียวเลย ก้านนี่ยาวอยู่รู้สึกว่ายาวประมาณสี่เมตรอยู่นี่
การนี้ยาวสี่เมตร
ยาวสี่เมตรอ๋อแต่มันอาศัยหัวนี่มันก้มลงไปได้เองไง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าเมตรอยู่
เอาเมตรหรอ
อ่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง สองสามสี่อ๋อห้าห้าห้าถึงหัวนุสุนห้าเมตร
ห้าเมตร เพราะว่ามันเจาะมันเจาะเสาเนี่ย
เอ๊ะ
จม
เออตัวเล่นนิดเดียวเองนะ
เห็นไหม อ่า
โฟบิโก้
น็อตอีหลุดนะ
ซุปเปอร์ เอ็กเอ็ม
ไอ้มันไอ้แกกินก่อนน็อตอันลุดได้มาเลยร้อน
เฮ้ยน็อตน็อตจะหลุดแล้วนั่น
อ่าอะไร
ไม่อยู่บ้านไหน
ฮะ
อยู่บ้านไหนจะยังไม่เข้า
อ๋อ ว้า
ของแกยังไม่เข้าแล้ว
แสดงว่าเสียทรงและหัวเสียทรง
ได้เดียวมันเลยใช้ทางแกนู่น
โอ้ ถ้าถ้าเขายุ่งนี่โคบแบบนี้เรียบร้อยเลยเคลนตัดเลย
อืม กินเหนียวกับเราแน่น
โอ้
ไม่ตัดเลย
โอ้อาศัยนั่นเหรอ นี่ถ้าว่ามีปลาปลานี่ก็เรียบร้อยเลยนะ
อ่า
เกมเลย โอ้
ล้างดอก
ล้างดอกล้างดอก
เพราะว่ามันสะบัดสะบัดไม่แรงอาศัยไอ้ไอ้วินตัวเนี้ยช่วย
ไม่ถ้าว่าถ้าว่าหลุมนี้ตะกี้นั้นถ้าว่าอยู่ตรงนู้นใช่ปะ
อ่า
หัวนี่อยู่นี่แต่พอเราตะแคงหัวหัวเราจะมาเบียดไอ้นี่ไง
ไม่ได้หัวชนเสา
แต่ถ้าว่าใช่แต่ว่าแต่ว่าเสาอยู่ไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อยไม่เป็นไรเลยเราตะแคงจากนู้นมาได้นะแต่นี่มาอยู่นี่หัวจะชนเสาเลย
อ่า
อยู่ลงจะลงแล้วตะกี้ลอยลงแล้วนั่นเห็นไหม
เนี่ย
เออนั่นลอยลงอยู่นะ